โอ้ยมีความสุขท่านผู้ชม ทำไมรู้ไหม ขึ้นทางด่วนฟรีสามวันละนะคะ เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหมสิบสามสิบสี่สิบห้านางขึ้นทางด่วนฟรีค่ะ มีความสุขแล้วก็ถนนก็โล่งนี่นี่นี่อันนี้ อยู่บนทางด่วนนะคะกำลังจะลงยมราชแล้ว ขออนุญาตลา มีความสุขมาก หนึ่งรถไม่ติด นะคะสองขึ้นทางด่วนฟรี สามที่สำคัญคืออารมณ์ดีอารมณ์ดี ดีวันนี้ แม้ว่าจะมีรถตัดหน้า แต่ก็อารมณ์ดี โคตรชิลเลย วันนี้วันนี้มีความสุขที่สุดเลยท่านผู้ชมไม่รู้เป็นโรคอะไร เพราะว่าตัวเองสวยด้วยแล้วก็ <laughs> ตัวเองสวยด้วย นะคะรถก็เป็นใจรถก็น่ารักแอร์ก็เย็น